มันมีตัวจักจั่นเกาะอยู่บนหัวน้ำเพชรเต็มเลยน้ำเพชรมันมีตัวหนึ่งมันขยับเฮ้ยทุกคน ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ไหนคะพี่เจล
กาสแมัค่ะ
เรากำลังจะพาพี่เจลไปเก็บขยะ <laughs> ไม่ใช่ เรามีน้ำเพชรบอกว่าน้ำเพชรจะไปทำอะไรคะ ฮะ มันมีตัวจักจั่นเกาะอยู่บนหัวน้ำเพชรเต็มเลย แล้วน้ำเพชรบอกว่าน้ำเพชรจะใส่จักจั่นนะคะ เข้าเซเว่นเหมือนกิฟเลยนะ แต่นี้มันเป็นจักจั่นจริงๆนะ เป็นภาพจริงๆเลยนะทุกคนดูดิเฮ้ยเต็มเลย เห็นไหมมันมีรู
นี่มันเดินด้วยอ่ะ
ว้ายทำไมจักจั่นขยับ ไม่กลัวเหรอ ชัวร์ป่ะ
อันนั้นเป็นกระจกนี่
อ๋อ เห็นกระจกด้วย หลบรถนะคะ รถมา เดี๋ยวเราจะเข้าเซเว่นกันนะ เพชรบอกว่าจะใส่จักจั่นเข้าเซเว่นไปซื้อของ ดูนะเดี๋ยวดูนะ มีใครมองหัวน้ำเพชรบ้างไหม ไม่กลัวเลย กล้ามากนะคะ โอ้ แอร์เย็นจัง เราดูกันนะคะว่าบนเกาะเสม็ดเนี่ย ของในเซเว่นจะราคาแพงไหม ของในเซเว่นบนเกาะจะราคาแพงเหมือนแบบข้างนอกไหมนะคะ เดี๋ยวเราพาทุกคนดูราคากัน นี่ไอติม
ไอติมไหม
ไหนไหนไหนเฮ้ยอันนี้มันเป็นไอติมที่มาใหม่เหรอ
อันนี้ไม่ไอติมดอกกุหลาบ
เฮ้ย ไส้มันเป็นชาไข่มุกใช่ป่ะน้ำเพชร
ไม่ใช่ไข่มุกกับกุหลาบนะ
เอาชาไข่มุกอันไหนกุหลาบ
ส่วนไปคนอื่นด้วยน่ากลัว่
นี มันเป็นไอติมชาไข่มุกนะคะ แล้วก็ไอติม อันนี้เป็น
น่าจะออกมาจะเป็นกุหลาบ
คอนเนคโต้กุหลาบใช่ปะนี่เอาไอติมใส่เลยมีใครกินบ้าง มีใครกินชาไข่มุกบ้าง มีใครกินไอติมชาไข่มุกพี่เจลชาไข่มุกไหม เอาไหมคะ
ชาไข่มุก
นี่นะอากาศร้อนๆเราซื้อของเย็นๆไปกินกันจะได้ชื่นใจมาแล้วใครกินอะไรอีก
พี่กินไหมพี่กินดอกกุหลาบ อะไร พี่เอาอันเนี้ย
เอาไหน อันนี้คือไอติมอะไรคะ
โอริโอ
โอริโอ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปคิดเงินกันดีกว่าน้ำเพชรมันมีตัวหนึ่งมันขยับ เฮ้ยทุกคน ทุกคนมันขยับ
เห็นไหมเห็นไหมมีใครเห็นไหมช่วยคอมเมนต์
จริงๆ จริงๆ ให้น้องๆทุกคนนะคะ อย่าลืม
อุ้ย
กดไลค์คลิปนี้มาเยอะนะ
แล้วแขนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เฮ้ยทำไมไม่เชื่อพี่เจลเหรอ เฮ้ย น่ากลัว
น้องมันขยับจริงๆ
เฮ้ยเพชรเอาตัวอะไรติดมาเข้าเซเว่นน่ะ ไปจ่ายตังค์ดิดูดิว่าพี่พนักงานเขาจะมองยังไง <laughs> ไม่อายเลยอะ <laughs> นี่ทุกคน เราได้ไอศครีมมาแล้วลองแกะดูข้างในนะคะ ว่าโมจิโมจิมันจะเป็นยังไง
โมจิบางซูก้า
นี่ น้ำเพชรนะคะ จะแกะให้ดูเลยน้ำเพชรแกะเลยค่ะ โอ้โห
มันเป็น
มันบอกว่าข้างในจะเป็นแบบไส้ชาไข่มุก brown sugar ด้วยนะ ไหนน้ำเพชรลองกินดิ มันจะเป็นชาไข่มุก brown sugar จริงไหมไหนลองดูดิ อุ้ยมันแข็งขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โห เห็นได้ไหมได้ไหม มันต้องเด้งมาไม่ได้กินนะ โอ้โห ต้องตั้งใจขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โหไม่ถึงชาไข่มุก
เย็น
เย็นชื่นใจไหม
อร่อย
นี่น้ำเพชรนะคะกินไอติมกับหัวแมลง ไหนยังไม่เห็นชาไข่มุกเลย
ทักทั้งทางเลยค่ะ
อะไรนะ
ทักทั้งทาง
เดินมามีแต่คนทักทั้งทางเลยนี่ก็ไม่อายเขานะใส่แมลงให้คนทัก
อู
ว้า
้
นี่ไงเจอชาไข่มุกแล้วไข่มุกดูหนึบมากเลยรสชาติเป็นยังไงน้ำเพชร
อร่อย
เดี๋ยวพี่เจลนะคะจะแกะไอศครีมวอลนะคะของพี่เจลจะเป็นรูปดอกกุหลาบ
ใช่นะคะ
ใช่อุ้ยเนี่ยดูดิเราดูว่าแกะออกมามันจะสวยไหม
เนี่ย แถวบ้านไม่ค่อยมี
เหรอนี่มาบนเกาะมีขายใช่ไหม
อุ้ย
เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะ
ยังไม่เห็นนะคะ
อ้าวเหรอ <laughs> นี่อุ้ยทุกคนเราเห็นเป็นดอกกุหลาบอยู่ข้างในแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อู้
โอ้โหเปิดมามันยังเป็นดอกกุหลาบอยู่เลยโอ้เหมือนดอกกุหลาบจริงๆด้วยอ่ะ ตอนนี้นะคะน้ำเพชรกินไอติมเลอะหน้าไปหมดแล้ว <laughs> สวยมากเลยค่ะพี่เจลโอ้โหลองชิม
รับวันวาเลนไทน์ค่ะแต่ไปเลยไปแล้วค่ะ
มันเลยไปแล้ว <laughs> ลองชิมซิอร่อยไหม ฉันซื้อกุหลาบให้ตัวเอง <laughs> อร่อยใช่ไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
อากาศร้อนๆแบบนี้เด็กๆชอบกินไอศครีมกันมากเลยใช่ไหม
จ้ะ
งั้นเดี๋ยวถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด LIKE กด SHERE กด Subscribe ด้วยนะคะ
Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย